ต่อแล้วต่อแล้ว เสร็จเสร็จ นั่นนั่น นั่นเห็นป่ะ เสร็จ
นั่นไปหาแต่ยุทธเบิดแล้ว
เสร็จครับ สวัสดีครับผม พบกันคือเรากับคนมักหาครับกับ ไอ้บาวแมนครับผม
สวัสดีครับ
บาวแมนแดนอีสานครับไอ้
เอา มา
พอใหญ่ลีลาครับผมมานำกันครับมือนี้
พี่น้องเลย กาแฟก่อนครับกาแฟก่อน
อีกผู้หนึ่ง พี่ดันเพิ่นลงไปแล้วครับ เพิ่นฝ่าวครับ
เป็นเปล่า
มื้อนี้ก็กำลังต้มกาแฟนะครับเนาะ
นี่ลีลาอยู่
กำลังต้มกาแฟกันครับนี่
ส่งกาแฟก่อนจักข่าวก่อน
เตาน้อยๆครับผมนี่เห็นบ่
นี่เด้ปิกนิกครับนี่นี่
เตาปิกนิกเตาน้อยครับ
อันนี้อันนี้หมอครับนี่นี่เด้
หมอกันน้อยๆครับผม
เออตาหักดีเด้อครับเด้อข้างปั๊บหน่อย
นี่ นะครับเนาะบรรยากาศ นี่ผมบรรยากาศครับผมในเขื่อนครับ บรรยากาศกับว่าหนาไว้ใจไว้ได้ครับผมพูดอะ ท้องฟ้าครับ มืดคือคือมาแล้ว
นี่ ดื่มน้ำเย็นเอาเดี๋ยว
ไปลุ้นน้ำกันครับผม
ดื่มน้ำเย็นกันมา
ว่าที่ได้ตัวบ่ครับหรือว่าฝนที่ตกห้ามครับผม ไปครับ นี่ครับผม มาหอดไม้เก่าเขาแล้วครับ ไม้เก่าไม้มัน ไม้เก่าแต่บ่คือเก่าครับผมมือนี้ น้ำไหลครับ <laughs> น้ำไหลกว่าเก่าครับผม แต่ก็เหมาะคือเก่าครับ มาครับลุ้นน้ำกันมานี่ เนื้อเนื้อที่ใส่ที่ใส่เป็นเนื้อ ใส่เดือนนะครับเนาะ เนื้อกุ้งมือนี้บ่น่าจะเหมาะครับ ย้อนลงไปครับบาทแรกครับ
เฮ้ยเฮ้ยระวังแล้วมึงสิเสีย
ปลาเพชรปลาเพชร
ไปอย่าง
ปลาเพชรปลาเพชร
เอาผมแม่กินเลย
เปียบเปียบเปียบ
ระวังเลยระวังเด้อมันระวังเกาะระวังของ
อุ้ยของเรา
นะโอ้มือนี้น้ำไหลครับ
มาแล้วมึงสิกินปลาแดด เจสายหนายาวๆตกข่าวเลย
ลึกไปบ่แต่ยุทธ
ใส่ บ่เลิกบ่เลิก นั่นนั่นนั่นต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว เสร็จเสร็จแล้วครับ นี่
ทั้งนั้นเอาแล้วยังไงที่เอาขึ้นได้ล่ะ
เรียบร้อยเลยบ่านี่
เอาเอาเอา
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ใหญ่เลย ปากกาปากกาปากกาใหญ่
หลุดจ้อย
รุดแล้วดิ ฮะนายศ
หลุดแล้ว
อู้เสียดายดิ
หลุดแล้วของอีกต่างหาก
ลงลึกๆเลยนะ ปลามันอยู่ลึกมาก
นะต่อแล้วต่อแล้ว ต่อแล้ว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  เสร็จเสร็จครับนี่บ่รอดรอบนี้
ว่ารอด
รอดอยู่รอดไม่อืด เพียผม บอกง่ายไปเล็งเป่งเลยครับตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกมาแล้วไปลุ้นกันต่อไปลุ้นกันต่อ ดูนะครับบักไงเลย ไป นอนกับน้ำแข็งไป
อะไรนะ
เสร็จเสร็จแล้วครับนี่เอา
นี่เก็บ
โอ้ยคือรุดดีเลย
เอาคือรุดดีแต่เบ็ดอีหยังนี่
เบ็ดบดีด้วยนี่
เบ็ดอีหยังนี่
เบ็ดซิ่ง
เบ็ดลองแงก
เบ็ดงองแงก
โอ้ยเปลี่ยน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 เบ็ดลองแงก
นี่ก็เบ็ดงงแงกเขียนนี่
เบ็ดลองแงกเลย
งงแงกในยุทธนี่
ฮะ
นี่ดิ
เนี่ยนะ
เออนี่
อืม
เบ็ดตกงงแงกงงแงกของไปยุทธ
มันท่านในกินหันผม วัดมันก่อน นี่นี่คล้องแท้แบบนี้เอา
เอ้ยทางคุณเก่านายยุทธหยุดหยุดเออ
เสร็จครับ
บ้านนี่
เสร็จ
อ๋อบักไงเลย
มาแล้ว
ตัวไงมาปลา
ตัวเป็นไงครับผม
ทางคุณกับครับครับเนี่ย
เปเลงเปงครับ บอกเป็นอุปสรรคครับ หย่อนปุ๊บกินปั๊บ นั่น นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเรียบร้อย บักไงบักไงครับผมมาอีกแล้ว เนี่ยเดี๋ยวครับผมโอ้โหกินเลึกพร้อม ป่าแม่ครับแบบนี้ป่าตัวแม่เนาะปาก
กู้เอาครับแต่เด้อพี่น้องเด้อทั้งคู่
ปากจูจูนี่เอาตัวตัวแม่ครับโอ้กินเลึก
ยื่นเอา อยู่ต่อฟังเงียบแล้วเอา
ใส่ปลาเบียด
ที่เดิมที่เดิม
เดี๋ยวอยู่ใน
นี่ เอาเอานั่นนั่นนั่นตาทิมลง
เอาไปไหนยุทธ
เสร็จนั่นเห็นว่า
โอ้ปลามันอยู่พุ่นปลา
แต่ตัวยุทธแล้ว
มันไปพุ่นแล้วปลา
เอาขึ้นยังไงระบาดเนี่ย เฮ้ เฮ้เอาขึ้นยังไงระบาดเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันก็เบิดแห้ง
โง่ปานซิดปะคอเลยนี่มาแล้ว มาแล้วคันโกงคงน้อง เสร็จครับผมเพีย บักไงบักไง
นายยุทธตัวทางนั้นบ่กินดินายยุทธปลา
ครับผม มันบ่กินมันเลิก
มันเลือกแห้ง
ครับมันไปอยู่หันละ มันอยู่ในนี่เบิดนี่ในกลุ่มใหม่นี่
ไอ้ไงไปทางใดไง
เอ้ยมีแต่ปลาน้อยเว้ยเขาจะเอาปลาใหญ่จาก
เงียบแล้วปลาอยู่นี่
เงียบจังไดมันลอยลงลงลงอยู่นี่เห็นบ่นี่
เห็นตัวบ่นายยุทธ
เห็น
อยู่ใส่
นี่นี่
เห็นมองงาไปอย่างเดียว
นั่นน่ะเห็นว่าว่าตาถิ่มลงน่ะเห็นบ่ นั่นนั่น
อยู่นี่เงียบแล้วปลา
ปล่อยลึกโคตรย่านมันถูก
อยู่ฟังน่ะ
นั่นเห็นบ่นั่นนั่นนั่น นั่นเห็นบ่ เสียด
นั่นไปหาแต่ยุทธเบิดแล้ว
เสียดครับผมเพียโอ้มีแต่ป่าเมีย
นี่ตัวแม่สิ
เออ เพีย ป่าเมียตัวใหญ่ครับผม ป่าแบบนี้คั่วเกล็ดง่ายครับเนาะนี่ บัก มือนั้นบัก สีสมๆมือนั้นนี่โอ้ยคั่วเกล็ดยากครับครับ วิ สิไว้ปวด
เดี๋ยวมันก็มามันวนอยู่นี่แหละ
นั่นนั่นนั่นเอาไปยังไปยัง โอ้
เบิร์ดสิวนมาเบิร์ดพอดี
เสร็จครับผม ปืด มาแล้วครับ
อ๋อได้หยุดไหม
สีสมมาแล้วครับ สีสมมาแล้วเฮีย บักไงเลยบักไงเลย ยอดสุดยอด มือนี้น้ำไหลก็มือนั่นครับเนาะ น้ำขึ้นมาสูงครับผมมือนี้ซิด มุมใดพอดีครับ มือนั้นต้องได้ก้มลงบักเลิกครับเนาะผู้ใดได้เบิ่งคลิปครับ มือนี้ พอดีเลยครับน้ำ
เนี่ยขนาดนี้ หายไปใส่เบิด
ไปพูดแล้ว
เฮ้ยมาทางไหน
ไหนนี่เอาแล้วเอาแล้ว เสร็จ
เจ็บครับ
เสร็จครับผม
นี่ตัว
ตัวงามๆครับตัวงามๆปลาแม่หลายครับมือนี้ตัวงาม นี่ครับผมเนาะ
เงียบเลย
สวยครับสวยใส่สวยครับ หยอดลงครับมองเก้าครับผมเนาะนี่แหละมองนี่แหละนี่ หยอดลงไปโลดนี่นั่น นั่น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  นั่นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เซ็ตนั่นครับ เซ็ตนั่นโอ้ ตัวใหญ่ครับเนี่ย ตัวใหญ่ครับตัวผู้ครับตัวนี้เห็นป่ะ ไปเลี้ยงเป่งเลยครับโอ้โห
ต่อดีว่านายุทธ
หมองเก้านั่นล่ะ หยอดลงครับนี่มองเก้ามองเก้าเนาะ นี่ เบิ่งเด้อครับเด้อมองเก้าครับเนี่ย นั่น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  เสร็จนั่น เสร็จครับนั่น ตัวพองามครับนะ นี่ครับเนาะ ตัวพองามครับผม เสร็จนั่นเสร็จครับเสร็จนั่น เสร็จครับผมปลาแม่ครับนั่น นี่ครับเนาะ ตัวใหญ่อยู่ดิ นั่นเสร็จแล้วเด้นั่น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 
โอ้ เบ็ดพันกันเดี๋ยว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  ปล่อยมาปล่อยมาปล่อยมาก่อนเอ้ยเอ้ยได้แล้วไปเลยโอ้ย
โอ้เบ็ดปลาตัวเดียวกินสอง ปลาตัวเดียวกินเบ็ดสองหลังเลย นี่ครับผมตัวบางไงนะครับเนาะปุด ตัวใหญ่อีหลีดิ
โอ้ยสตาร์ทกล้องแล้วสตาร์ท
นี่ครับเนาะหยอดลงหมองเก่าครับนี่นี่ นี่
เดี๋ยวเชียงหลิวถือกัน
หยอดลงหมองเก่าครับนี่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 เนาะ นั่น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 เห็นไหมมันจะหยอดลงนั่นนั่นนั่น
ปลามันอยู่หันหลังวะนายศปลา
นั่นเสร็จแล้วครับนั่น เออ
ไม่แม่ไงปลา
เรียบร้อยครับเพีย ตัวใหญ่เลยครับนี่ คุณนะ
ตัวแรกมั้ย ทุบตัวแรก
นั่นเสร็จเสร็จครับผมเสร็จเฮ้ยนั่น โอ้ตัวใหญ่ปานไหนครับ พ่อถอดครับรุ่นนี้พ่อถอด นี่ครับผมเนาะ
ปลามันกินเลยปลาปลา
เอาเร็วเร็วเร็ว เสร็จเสร็จอุ้ยอุ้ยตัวนี้ตัวนี้ อู้ เสร็จครับผมตัวนี้เฮีย นึกว่าจะมีตัวนี้ครับน้ำตื้นๆเนาะ โอ้ฝนลงเม็ดแล้วครับ ปลาก็กินครับนั่นนั่น โอ้ยมา ฝนกระตกครับผมเนาะ ปลาก็กินอยู่ด้วยครับนั่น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  นั่น นั่นนี่ใส่นี่ครับโอ้ตัวนี้ก็งามอยู่นี่ ตัวนี้งามอยู่ครับนี่ ฝนไหม้แล้วครับโอ้บานเศร้าแล้วเนาะ ปลากำลังกินดีๆครับผม นั่นนั่น ตอดอยู่ดิตอดอยู่นั่น โอ้ย เสร็จ มา ถิ่มลงก็กินรถดิ นั่นนั่น นั่นเห็นบ่ <laughs> ตัวพอดีครับ บ่ใหญ่บ่น้อยเนาะ ปลาบ่ค่อยกินแล้วครับ ฝนก็เริ่มลิ้นไหมแล้วครับเนาะ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับผมไปเบิ่งผลงานครับผมว่าที่ได้น้อยได้หลายส่ำใดครับเดี๋ยวไปฮอดรถก่อนครับเนาะ ไปครับเอาผมกลับมาฮอดรถแล้วครับสรุปผลงานครับผม นี่ครับเนาะอันนี้ของเพื่อนครับผม อันนี้ก็ของเพื่อนครับผม ครับผม อันนู้นก็ของเพื่อนครับผมนะ อันนี้ของเจ้าของครับผมมีแต่ปลาน้อยครับ <laughs>
บ่เวิร์กปานใดมื้อนี้
บอบอปันใดครับผมมือนี้
น้ำมันขึ้นหลายครับ
นะครับเนาะผลงานกับนี่ครับเนาะคือยังเห็นนี่นะครับ แล้วก็น้ำขึ้นหลายครับมือนี้
น้ำหลายแฮง
น้ำขึ้นหลายครับบ่เลยบ่ค่อยได้หลายครับผมเนาะ คือเก่าแล้วผมเนาะคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
พอแล้วแรงแล้วง่าย
ทำแล้วเนี่ย